ไปทำดำหมดนี่ไง ดำตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่แล้วทำสิบล้อเลยแบบเครื่องดำของเรา ไม่ใช่ว่ากลัวเขาจะบิด อ๋อ มีงานก็แบ่งงานเนาะใช่ไหม ขับแมคโครคนเดียว
ขับแมคโครเสร็จมาขับหกล้อขับหกล้อเสร็จมาขับรถไถ
ของเรา
อยู่บ่เศร้าก็บ่เคยสิเปลี่ยนนิสัย คันว่าเขายังหัก
ขอบคุณท่านเจ้าภาพที่เดินทางมาจากจังหวัดระนองนะครับ
ทิมมึง
ที่ให้เกียรติทีมงานของเรามาสมโภช
สิยอมเป็นแค่ของตายเขา
ในงานฌาปนกิจนะครับ
อย่าง มึงเป็นอย่าง
วันนี้มาแบบฉุกเฉินครับชุลหุก
มึงเป็นอย่างคือสั่งเขา บ่ได้ จากมึงเป็นอย่างคือบ่ยอมตัดใจไปหาเอาคนใหม่ให้มันดีกว่า เก่ามึงเป็นอย่างคือหังเขา
ครับวันนี้ผม จะมาดูหน่วยนิวชัยโยที่สุรินทร์ครับ
กะดอ มึงเป็นบ้าเป็นปวงแล้วบ่
มาติดตามผลงานหน่อยครับนิวชัยโยสั่ง
หัวใจ มันว่ามึงยังโง่
เครื่องฉายขั้นเทพจากเราไปครับวันนี้เรามาดูว่า
งมงาย จมตักก็เป็นของตาย
เครื่องฉาย ยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า
ได้เหรอ ที่สิเศร้า
นี่ครับ
ใจแบบนี้
ผลงานของเรา นี่คือนี่คือเครื่องฉายขั้นเทพครับ
ครับช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านกำนันนะครับ กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆให้แก่พี่น้องชาว
ช่วงนี้
บ้านหวานเป็นสีของเรานะครับ
นิวชัยโยก็กำลังปรับปรุงหน่วยครับ
เรียนเชิญครับท่านกำนันครับ
ตู้เบสก็ลดลง แล้วก็รถก็ยังทำไม่เสร็จครับนี่รถ รถนี้ ตัดหลังคาออกไปแล้วครับยังไม่เสร็จ
ค่ะเรียนท่านเจ้าภาพนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วก็
ย
ลูกหัลานนะคะที่มาในงานวันนี้นะคะ
งทำหลังคายังไม่เสร็จครับ
วันนี้นะคะเป็นงานอของลุงไทยนะคะที่ท่านได้ เสียชีวิตลงนะคะแล้วก็พร้อมกับลูกหลานนะคะอยากจะมี
นะครับ จอวันนี้จอสิบเมตรตู้เบสข้างละสี่ใบครับ
มรสพนะคะที่ฉลองเฉลิมนะคะ ในการที่
เพราะว่า ตู้จะทำไม่ทันครับวันนี้งานด่วน
บ้านต้องเลยสิแบบฉลองศพเนาะนะคะจริงๆแล้วนะคะลูกหลานน่ะนะคะอยากจะเอาลิเกนะคะ ที่ลุงไทยท่านชอบมากนะคะในการที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะท่านจะชอบลิเกเป็นชีวิตจิตใจนะคะ
นี่ก็กำนันกำนันเก่าตรวจงานครับ
แต่แถวบ้านเรานะคะจะหายากนะคะใน จ้างลิเกเนาะ นะคะ ถ้าเป็นหมอลำนะคะเป็นหนังหมอลำซิ่งวงดนตรีสิเนาะนะคะจะหาง่ายนะคะทางลูกหลานนะคะท่านก็ตามใจประเพณีบ้านเราเนาะแล้วค่ะ มาหาอะไรที่มันง่ายๆนะคะง่ายที่สุดก็คือหนังเนาะนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้นะคะก็
ตอนครับ
ญาติ
ซึ่งจะเข้าสกัดนิวชัยโยภาพยนตร์ช่วงช่วงปีใหม่แล้วแหละครับ
สิใครพอใครรู้นั่นแหละในเควสนี่เติ้ลกับนุ้ยยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลย
ในเควสอะ
ซึ่งตกลงตัวนี้เอานอกเควสหรือในเควสกันแน่นี่
เอ่อในเฟซ
จาก
นอกเฟซ
ปฏิบอ
ในเฟซ
เอาไอ้จ้า
นอกเฟซ
กาบกา
ในเฟซ
จางนะ เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจยื้อไข่เตาไอ้ไข่เล่นอะไรไม่รู้บุญคุณที่ไข่แขวดตรงสดเต้นแต่แค่ในไข่เตามันต้องชำระ
เป็น เครื่องเล่นที่ผมจำหน่ายมานะครับ
เรื่องดีที่ซ่อนไม่เคยจำมาเรื่องเปรี้ยๆละทำหนักหน้าขยัน
ตอนพอมาแล้วนะนุ้ยพอไม่ต้องมาประกันตัวหนุ่ยก็ได้
ผมผมตั้งชื่อว่าเครื่อง เครื่องเล่นขั้นเทพครับ
เอากลับไปกั้งเลยเถอะกูไม่ประกันแล้ว
ช่วยพ่อ ที่ใครเอาฉันเลยไม่มีคู่
มึงเล่นตัวไหนชา
เป็นตัวอย่างบางตอนครับ
กูเล่นตัวนี้
อันนี้นิวนิวชัยโยมาแบบ
งั้นกูเล่นฝั่งตรงข้ามงั้นกู
มินิมินิครับตู้เบสข้างละสอง
หมดตัว มึงได้หมดตัวแน่
ส่วนกลางข้างละสองบาท
วันนี้ระบบเสียงครับระบบเสียง ดับเบิลยู อาร์ จากของแบรนด์ดังขอบคุณเสียบอยด้วย
ฉันชื่อเกศสุรางค์
วันนี้เรามาแบบฉุกเฉินครับ ใส่ดอกไม่ทัน เจมาจากจระนองเขาบอกว่าให้ฉายวันนี้เลย
หญิงกา
ขอบคุณอย่างยิ่งครับ บริษัทผลิตตู้ลำโพง ดับเบิลยู อาร์ ครับ
ลางร้ายเหรอนี่
เป็นคนสุรินทร์ต้องสนับสนุนคนสุรินทร์ด้วยกันนะครับ ตู้ลำโพง ดับเบิลยู อาร์ เป็นแบรนด์ดังในขณะนี้ ขอบคุณเสียบอยด้วย